สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูในระดับอนุบาลสอง คุณครูแอม และคุณครูจิลา ในกิจกรรมนี้คุณครูก็จะพา เด็กๆไปทำความรู้จักกับอาเซียนให้มากขึ้นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องอาเซียนน่ารู้นั้น เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเด็กๆไปร้องเพลงอาเซียนน่ารู้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
ในอาเซียนมีสิบประเทศ สิบประเทศ สิบประเทศ ในอาเซียนมีสิบประเทศ A S E A N ไทย เมียนมา เวียดนาม บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว อีกทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา ในอาเซียนมีสิบประเทศ สิบประเทศ สิบประเทศ ในอาเซียนมีสิบประเทศ A S E A N ไทย เมียนมา เวียดนาม บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว อีกทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา
ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับอาเซียนน่ารู้กันค่ะ นี่ก็คือแผนที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะเป็นแผนที่สิบประเทศรวมกันอยู่นั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าสิบประเทศนั้นจะอยู่ใกล้ๆกันเลย ซึ่งการรวมตัวกันนั้น ก็เพื่อที่จะเป็นการร่วมมือร่วมใจกันที่จะดูแลในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ สันติภาพ สันติสุข ในการที่จะอยู่ร่วมกัน รวมถึงการทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่าอาเซียนจะมีสัญลักษณ์ นี่คือธงสัญลักษณ์ของอาเซียนนะคะ มีรูปที่คล้ายกับต้นรวงข้าว ถ้าเด็กๆนับดูก็จะนับได้สิบต้น ถูกมัดรวมกันอยู่เป็นสีเหลือง สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของอาเซียน ต้นรวงข้าวสิบต้นก็หมายถึงสิบประเทศนั่นเองค่ะ อยู่บนพื้นที่สีแดง สีแดงหมายถึงกล้าหาญ สามัคคี และก้าวหน้า และล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องชื่อประเทศ ธงประจำชาติ และคำทักทายของสมาชิกอาเซียนกันค่ะ ธงชาติบรูไน ลักษณะของธงชาติมีพื้นสีเหลือง โดยมีแถบสีขาวและสีดำพาดตามแนวทแยงมุมจากด้านคันธงจรดปลายธง ซึ่งแถบสีขาวอยู่ด้านบน แถบสีดำอยู่ด้านล่าง ขณะที่กลางธงนั้นมีตราแผ่นดินของบรูไนประทับอยู่ คำทักทายประเทศบรูไน สลามัตดาตังค่ะ อาหารประจำชาติบรูไนคือ อัมบูยัตค่ะ ธงชาติกัมพูชา ลักษณะผืนธงแบ่งตามแนวยาวเป็นสามริ้ว โดยริ้วตรงกลางจะเป็นสีแดง กว้างสองส่วน มีรูปปราสาทหินนครวัดสามยอดสีขาวอยู่บริเวณกึ่งกลาง ขณะริ้วด้านนอกทั้งสองด้านมีสีน้ำเงิน และกว้างริ้วละหนึ่งส่วนเท่าๆกัน คำทักทายประเทศกัมพูชา ซัวสเดค่ะ อาหารประจำชาติกัมพูชาคือ อาม็อกค่ะ ธงชาติอินโดนีเซีย พื้นธงแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวนอน โดยสีต่างๆของธงมีความหมายดังนี้ค่ะ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรม คำทักทายประเทศอินโดนีเซีย สลามัตเซียงค่ะ อาหารประจำชาติอินโดนีเซียคือ กาโดกาโดค่ะ ธงชาติลาว ลักษณะผืนธงแบ่งตามแนวยาวออกเป็นสามส่วน โดยแถบตรงกลางจะมีสีน้ำเงิน กว้างสองส่วน มีพระจันทร์ทรงกลมสีขาวอยู่กึ่งกลาง ขณะที่แถบด้านนอกทั้งสองด้านมีสีแดง และกว้างริ้วละหนึ่งส่วนเท่าๆกัน คำทักทายประเทศลาว สบายดีค่ะ อาหารประจำชาติลาวคือ สลัดหลวงพระบางค่ะ ธงชาติมาเลเซีย มีแถบสีแดงสลับสีขาวรวม สิบสี่ แถบ แต่ละแถบมีความกว้างเท่ากัน ที่มุมธงด้านคันธงมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีน้ำเงิน กว้าง แปดในสิบสี่ส่วนของผืนธงด้านกว้าง และยาวกึ่งหนึ่งของผืนธงด้านยาวภายในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังกล่าว มีเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวและดาว สิบสี่ แฉก คำทักทายประเทศมาเลเซีย สลามัตดาตังค่ะ อาหารประจำชาติมาเลเซียคือ นาซิเลอมักค่ะ
ธงประเทศเมียนมาได้แบ่งตามความยาวออกเป็นสามส่วน และมีความกว้างเท่าๆกัน โดยแต่ละส่วนมีสีที่แตกต่างกัน ไล่จากบนลงล่างคือ สีเหลือง สีเขียว และสีแดง ขณะกึ่งกลางธงมีรูปดาวห้าแฉก สีขาวขนาดใหญ่ คำทักทายประเทศเมียนมาคือ มิงกะลาบาค่ะ อาหารประจำชาติเมียนมาคือ หลาเพชรค่ะ ธงชาติประเทศฟิลิปปินส์ ด้านต้นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว เป็นเครื่องหมายแทนความเสมอภาคและภราดรภาพ ซึ่งภายในสามเหลี่ยมสีขาวประกอบด้วย ดวงอาทิตย์รัศมีแปดแฉก ล้อมด้วยดาวห้าแฉกจำนวนสามดวง และตั้งอยู่ตามมุมของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งสัญลักษณ์ทั้งหมดล้วนเป็นสีทอง ส่วนด้านที่เหลือของธงได้แบ่งครึ่งตามความยาว โดยแถบบนสีน้ำเงินและแถบล่างสีแดง คำทักทายประเทศฟิลิปปินส์คือ กูมุสตาค่ะ อาหารประจำชาติฟิลิปปินส์คือ อะโดโบค่ะ ธงชาติสิงคโปร์ประกอบด้วย แถบสองสีแบ่งครึ่งกลางธง แถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีขาวอยู่ด้านล่าง มีมุมด้านบนของคันธง มีรูปพระจันทร์เสี้ยว ถัดจากรูปดังกล่าวมีดาวห้าแฉก จำนวนห้าดวง เรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า โดยรูปพระจันทร์เสี้ยวและดาวห้าแฉก ต่างมีสีขาว ซึ่งสีและสัญลักษณ์แตกต่างกัน คำทักทายประเทศสิงคโปร์คือ หนีห่าวค่ะ อาหารประจำชาติสิงคโปร์คือ ลักซาค่ะ ธงชาติไทยประกอบด้วยสามสีหลักได้แก่ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน มีการแบ่งเป็นริ้วจำนวนห้าแถบ ซึ่งแถบในสุดเป็นสีน้ำเงิน ถัดมาด้านนอก ด้านบน ด้านล่างเป็นสีขาว และสีแดงตามลำดับ ทั้งนี้แถบสีน้ำเงินมีขนาดใหญ่กว่าแถบสีอื่นๆเป็นสองเท่า คำทักทายประเทศไทยคือ สวัสดีค่ะ อาหารประจำชาติไทยคือ ต้มยำกุ้งค่ะ ธงชาติเวียดนาม ผืนธงเป็นสีแดงล้วน ตรงกลางมีรูปดาวห้าแฉกเป็นสีเหลือง เป็นที่เข้าใจกันทั่วไปว่า หมายถึงชนชั้นต่างๆในสังคมเวียดนาม คือ นักปราชญ์ ชาวนา ช่างฝีมือ พ่อค้า และทหาร คำทักทายประเทศเวียดนามคือ ซินจ่าวค่ะ อาหารประจำชาติเวียดนามคือ เปาะเปี๊ยะเวียดนามค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูสองภาพนี้สิคะว่า ภาพไหนคือธงชาติประเทศไทย หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองนะ ใช่แล้วค่ะ หมายเลขสองคือธงชาติประเทศไทย เด็กๆสังเกตดูสองภาพนี้สิคะ ภาพไหนคือธงชาติประเทศอินโดนีเซีย หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองนะ ใช่แล้วค่ะ ธงชาติประเทศอินโดนีเซียคือหมายเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูสองภาพนี้สิคะ ภาพไหนคือธงชาติประเทศบรูไน หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองนะ ใช่แล้วค่ะ ธงชาติประเทศบรูไนคือหมายเลขสองนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ถึงเรื่องของประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศแล้ว เด็กๆเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ การอ่านชื่อประเทศอาเซียนตามธงชาติทั้งสิบประเทศ ส่งมาทางไลน์กลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านได้รับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูระดับอนุบาลสองขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ